ว้าย
<laughs>
ลูกค้ามาจากประเทศอะไรคะ
ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
โอ้โห
อ
อาจารย์เยสักืคิ้วเป็นอย่างไรบ้างคะ
ม
วันนี้ลูกค้า
สวยชอบไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมลูกค้ามีแอบนอนด้วยนะเมื่อกี้
เอา
แอบนอน
หลับด้วยหลับด้วยค่ะคือไม่เจ็บเนาะหลับเลย
แอบนอน ใช่เลยค่ะ
อ้าว
วันนี้ลูกค้าอยากเป็นสาวญี่ปุ่น
อยากเห็นอยากเห็น
อยากเป็นสาวญี่ปุ่น
เฮ้ยลืมบอกเมื่อกี้คิวซากุระนะครับ
ลูกค้าต้องการคิ้วแบบไหนดีคะ
แบบธรรมชาติที่สุดเลยค่ะ
โอ้โห ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เยทำให้สวยๆเลยนะคะ
อืม ได้ค่ะฝากอาจารย์ด้วยนะคะ
อ๋อ
อืม
อ้า
ว้า
ว
วเลิศ
เลิศเลิศมาก
ว้าวเหมือนของจริงโอ้โห
สวยตรงปกเลยไหมคะ
สวยตรงปกแบบนี้ที่ต้องการเลยค่ะว้าวสวยมาก
อื
อืม
ม
ประทับใจ
สวยแซ่บมากเข้ากับขนตางามงอนเลยทีเดียว
อืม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  อืมเลิศไหม
เอาเลิศค่ะ
ว้าวว้า
ว้าว ว้า
วเลิศ
วเลิศ
เลิศมาก
โอ้โห
ประทับใจชอบมากเลยค่ะ
โอ้โห acting ลูกค้านี่สุดยอด
สวยเลย
เข้ากันไหมเข้ากันไหม
เข้ากันมากเลยค่ะ
เลิศไหมคะ
รับกับขนตากับดวงตากับใบหน้าทุกส่วนบนใบหน้ารับกันหมดเลยครับนี่คือโหงวเฮ้งที่ดีนะครับ
ว้าว